ษณุโลกค่ะ โดยกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาสองริมฝั่งแม่น้ำน่าน สะพานวังจันทร์ถึงสะพานสุพรรณกัลยา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันนี้นะคะพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ร่วมกิจกรรมและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน ในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาสระสองห้อง พระราชวังจันทร์ และสองริมฝั่งแม่น้ำน่าน สะพานวังจันทร์ถึงสะพานสุพรรณกัลยา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ทหาร ตำรวจ เทศบาลนครเมืองพิษณุโลก สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน ร่วมใจพัฒนาพื้นที่ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ร่วมกันจัดเก็บขยะวัชพืช ขุดลอกกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ตลอดทั้งสองฝั่งริมแม่น้ำน่าน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์กันด้วยนะครับ
ค่ะ นอกจากจะเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แล้วยังเป็นการรักษาความสะอาดให้กับจังหวัดของเราด้วยนะคะ